อ่ะนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่สนามพุทธบูชานะครับเป็นคู่ในรายการคู่เอกนะครับ ที่นัดหมายกันไว้นะฮะ มาตามนัดนะครับเต้จุฬานะครับเสิร์ฟ ฟรีสไตล์นะครับเดี่ยวกับนาวิน kbp นะครับ สอง option นะครับเดี่ยวแปรกับเดี่ยวฟรีนะครับ option แรกนะครับเป็นเดี่ยวฟรีก่อนนะครับนะครับ สกอร์ตัวนี้ครับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ช่วงต้นเกมนะฮะแล้วก็ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ทาง YouTube ด้วยนะครับ ถ้ารับชมก็อย่าลืมกดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะนะครับ จะได้แจ้งทุกแมตช์ที่มีการแข่งขันเกี่ยวกับตะกร้อเดิมพันให้ท่านได้รับชมกันนะครับ
นะครับซ้ายของเอราวัณนะครับ
โอ้ลูกนี้ครับ
นะครับ เนาะเกม
สองต่อหนึ่งนะครับลูกเสิร์ฟนาวินออกลูกเสิร์ฟได้ดีกว่านะครับ อันนี้เป็น option แรกนะครับ สองต่อหนึ่งครับ นะครับนาวินเสิร์ฟมาเต้ลากขึ้นไปครับ โอ้โหลูกเหยียบครับ ตอนนี้ช่วงต้นเกมนะครับหนึ่งต่อสองนะครับเต้จุฬาตามอยู่นะครับ หนึ่งต่อสองครับ ยกขึ้นมาเต็มรอบนะครับนี่ครับ
ตอนนี้กำลังหา
เต้จุฬานะครับลูกเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ พยายามที่จะฝานแตงไปหน้าขวานะฮะนะครับ
นาวินนะครับ
หนึ่งต่อสองครับ หน้าซ้ายครับ เตลากขึ้นมา
คนเลยนะครับ
โอ้ล้นนะครับลูกนี้ครับ นี่ครับ เป็นแต้มนะครับสามต่อหนึ่งครับ
ครับสองอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับสำหรับนาวินนะครับ ความไปนะครับ
นะครับสกอร์ตอนนี้ครับสามต่อหนึ่ง
ตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับ ฟรีสไตล์นี่ก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
สามต่อหนึ่งครับ
ตอนนี้นาวินนำอยู่สามต่อหนึ่งแต้มนะครับ
ง่ายๆครับลูกนี้ครับเจอครบรอบ เต้จุฬานี่ครับ
ก็ถือว่าจังหวะเกมเขานี่ก็ ทำได้ดีนะครับ
นะครับสกอร์หนึ่งต่อสามนะครับตอนนี้
ลูกไล่ นะครับ
หนึ่งต่อสามครับ
เวลาตามหลังนะครับ
หน้าซ้ายนี่ครับได้แต้มครับ
นะครับไล่มา
สองต่อสามครับ
ต้องมีเกมเสิร์ฟนะครับ
เตะได้เสิร์ฟนะฮะ
นะครับ สีตาย
มี option ที่สองนี่เตะต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวแปรข้ามฟรี
ทางด้านของเวลาใช้
รับง่ายครับตรงนี้ยกขึ้นมา
ข้างให้แล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ
นี่ครับ
ทางจังหวะ
นะครับตอนนี้สกอร์สามต่อสองนะครับ สูสีกันครับ
แต้มสามต่อสองนะครับนาวินได้เสิร์ฟลูกนี้ยิงหน้าซ้าย
โอ้หน้าซ้ายครับ
ยังเอาอยู่นะครับยกเข้าไปจ่อหัวกระโดดฟาดมา
ลากขึ้นมา อยู่ที่จังหวะลูกเสิร์ฟนะครับทั้งคู่นะครับ
ไม่ยาวนะครับ จังหวะ เปลี่ยนเสิร์ฟแล้วก็เปลี่ยนทำนะครับ
นะครับสองต่อสามครับตอนนี้สกอร์ครับ
ใครจะกำลังกว่ากันนะครับ เกมนี้ยังสูสีอยู่นะครับแต้มสองต่อสอง ไปนาวินรับยกเข้ามา
ขึ้นมา นี่ครับนาวินลงไปนอนกับพื้นเลยครับ
สูสีนะครับเวท เวทไม่ต่างกันนะครับสำหรับน้องเต้กับนาวิน
นะครับ สามต่อสองครับ
ติดท็อปลงอยู่นะครับ
โอ้ลูกนี้ครับจังหวะนี้ก็ดิ้นไปหน่อยครับ
ดีนะฮะต้องแก้ไปนะตีสาดยาวไป
โอ้หน้าซ้ายครับนาวินหลุดนะครับยังเอานะครับนี่ครับ
ผ่านโอ้ยแต้มนี้นะสำหรับน้องจุฬานะครับ
ตีหัวครับ
ตีหัวที่แรงๆริมเส้นไปนะครับ
นะครับ
ไม่ค่อยดีนะเอาไม่ไปนะ แต้มสองต่อสามอยู่นะครับ
สองต่อสามครับ
เตะยิงหน้าซ้ายสุด
ออกลูกนี้ฮะ
นะครับ
เต้ลูกเสิร์ฟฟรีตายนี่ก็ กดดันนะครับ อย่างนาวินนี่เสิร์ฟง่ายกว่านะครับเพราะว่าออก topspin นะครับ เน้นชัวร์นะครับ นี่ครับนาวินมาแต่ละดอกครับ
ปั่นหยอดนะครับ น้องเต้
ยกขึ้นมา
มาเตะสาดยาวไป
โอ้โดนเกี่ยวครับล้นอีกแล้วครับ
นาวินนะครับ ไหมตีหัว
นี่ครับเป็นแต้มนะครับสี่ต่อสองครับ
หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ลูกมันโค้งกลับไปนึกว่าจะล้นมาครับ
นี่นะครับ
มันปั่นกลับไปอีกครับ
บอร์ดนี่ถ้าเตะไม่ห่างตัวนะถึงจะหนักขนาดไหนก็เกี่ยวขึ้นได้นะครับ โดนเกี่ยวไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับ หาไปสองแต้มนะครับสำหรับฝั่ง
นะครับ สี่ต่อสองครับ
สองนะครับนาวิน
โอ้ลูกนี้ครับนี่ครับ
ดีนะครับ
มีหลังเท้ามีท็อปนะครับ
ยิงหน้าขวาสุดนะครับ
ห้าต่อสองนะครับ
ไปเป็นห้าต่อสองนะครับ
เฮ้ย หนึ่ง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 ต่อต่อต่อสามไหไหม
ยาวไปนะครับ
สามไหร่องสามร้อยนะ
มานะครับ ห้าต่อสองยิงมาหน้าขวาสุดอีกแล้วนะแต่ว่าออก
ผมสาม บอผมเอาสาม
สองต่อห้านะครับ ยาวไปเข้าหน้าซ้ายยกขวาเข้ามาโอ้เตะพลาดนะครับสำหรับ
ได้แต้มนะครับ
น้องเต้ไล่มานะครับเป็น
เราก็ออกตัวเหมือนเหมือนกัน
สอง สาม ตลอดนะครับจังหวะนี้ไม่ พลาดง่ายๆนะครับ
สามต่อห้าครับ
เตรียมสามต่อห้านะครับเตะจุฬาเข้าหน้าซ้ายนะครับไล่ไม่ติดแก้แล้วเป็นสี่ต่อห้านะครับ ออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะครับ ตบหน้าซ้ายสุดนะครับ
สี่ต่อห้าครับ
ตายรู้สึกว่าแต้ จะไหลเร็วอยู่พอสมควรนะครับ
นะครับเป็นสี่ต่อห้า
เตะนะครับ
แป๊บนึง
จะล็อกกันนะ
สี่ต่อห้าครับ
เข้ามาค่อนข้างได้ก่อนนะเสิร์ฟฟรีข้ามฟรีแต้มสี่ต่อห้า
ยกขึ้นมา
ขึ้นข้างให้กระโดดเขี่ยหน้าเน็ตนะครับ
โอ้สูสีนะครับห้าต่อสี่ สี่ต่อห้าครับนาวิน เต้จุฬาไล่มาแล้วนะครับเป็นสี่ต่อห้าครับ ทักทายที่ เอฟ ซี ติดตามทางช่องเพจเทพโยคัมภีร์ตะกร้อด้วยแล้วก็ทาง YouTube คัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับ
ห้าต่อสี่นะครับ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับโอ้หน้าซ้ายครับ
นะครับยังเกี่ยวหลังเท้าขึ้นได้แล้วน้องเต้ตีหัวทิ้งหัวลง
ลูกนี้ โอ้เต้จุฬาครับ
ซ้ายตีสุดแล้วนะครับ
ครับ
แต้มสี่ต่อห้านะครับ
สี่ต่อห้าครับ
เตะจุฬา
ไม่ข้ามนะครับเจ้าเต้ครับโอ้โหลูกนี้ฮะ
เสิร์ฟฟรีสไตล์เนี่ยต้องใช้
สี่ต่อห้าครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกมเสิร์ฟแล้วก็จังหวะการเข้าทำนะครับลูกนาวินนะครับ
ห้าต่อสี่ครับ
ห้าต่อสี่นะครับนาวินตัดยอดสุดมา
โอ้ลูกนี้ครับ โอ้ยังอยู่ครับ
ขึ้นได้
ห่างเน็ตครับ
เตะผ่านยาวไปนะครับนาวินโอ้นะลูกเหลี่ยมลำตัวนะ
สี่ต่อห้าครับ สี่ต่อห้าครับ
เกมสี่ต่อห้านะครับเตะตัดหยอดเหมือนกันนะครับนาวินว่าง่ายเกินไปนะต้องมานิดนึง
ขึ้นมา โอ้ลูกปาดครับ ระเบิดครับ ห้าต่อสี่ครับ
ห้าต่อสี่นะครับ
โอ้นะ
นาวินยิงหน้าขวา
โอ้ลูกนี้ตัดหน้าขวาครับ สี่ต่อห้าครับ
สี่ต่อห้านะครับเตะจุฬาแทงไปลงตัวนาวิน
รับขึ้นมานาวิน
เข้ามานะครับเรียบร้อย
โอ้ลูกเตะครับ น้ำหนักนะครับก็ต้องยังไม่รู้ผลนะฮะคู่นี้ครับ ก็มีอีกหนึ่งเหลี่ยมที่รอข้างหน้าอยู่นะครับเดี๋ยวแปรข้ามฟรีนะครับสามเซตรวดเลยครับ ระยะใครจะยื้อได้ดีกว่ากันนะครับนะครับ
เปลี่ยนเป็นฝั่งทางกองเชียร์ที่ได้เสิร์ฟนะครับเป็นห้าต่อสี่นะครับ
ห้าต่อสี่
นาวินเสิร์ฟ
โอ้ลูกนี้ถ้าข้ามมาครับ
ไปทางสนามของเต้นะครับโยกไปเข้าหน้าซ้ายนะครับแต่ว่านาวินเสิร์ฟไม่ข้ามเองนะครับถ้าข้ามมาก็คงหมดสิทธิ์นะครับ แต้มสี่ต่อห้านะครับ
สี่ต่อห้าครับ
เต้ไม่ข้ามเหมือนกัน
ไม่ข้ามครับ
ต้องวัดลูกเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับ
เต้นี่ก็ เสิร์ฟท็อปหลักๆนี่คือ แน่นอนไม่ได้เหมือนกันนะครับเต้จุฬานะฮะถนัดหลังเท้าหรือท็อปนะฮะ แต่นาวินนี่แน่ๆนี่มาท็อปอยู่แล้วนะฮะ นะครับ
จังหวะการเข้า
แต่ก็ชื่นชมก็คือลูกทำของเต้จุฬานะครับทุกจุดนะครับ ขอให้สูงกว่าศีรษะนะฮะ
สี่นะครับ
เอาฝานมาอีกแล้วครับเอา
หน้าขวาสุดเต้ยังไงตัด
โอ้หล่นครับนี่ครับ
ข้ามไปนาวินรับหนึ่งสองเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับ
ยกขึ้นมา นี่ครับโดนเกี่ยว
ปาดไปเกี่ยวน้องเต้อยู่นะครับยังทันนะครับต้องประคองข้นะครับ
เอาไงครับ นาวินลาก
ไปนะครับ
ขึ้นมา
อีกครั้ง
โอ้ แขนแทบหักนาวินครับ หกต่อสี่ครับ
เอาไปอีกหนึ่งแต้มนะครับสำหรับฝั่งทาง เค บี พี
โอ้โห
หกต่อสี่แต้มนะครับ
นะครับ หกต่อสี่ครับ
ในช่วงกลางเกมแล้วนะครับฝั่งทาง เค บี พี นำอยู่นะครับหกต่อสี่นะครับได้เสิร์ฟลูกนี้
เอาฝานลูกนี้อีกแล้วครับ
หน้า นะครับ เตะยังทำอยู่นะหมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับโอ้นะฮะ
ยกไปไหนฮะ โอ้โหลูกเตะ นะครับ
ทำได้นะครับทางน้องเต้นะครับ หมุนรอบตัวเลยนะครับ
สี่ต่อหกครับ
การขึ้นเต็มรอบ
ชื่นชมนะแต่แข็งแรงมากนะครับเต้จุฬาครับ
ตามหลังอยู่สองแต้มไม่ทิ้งห่างนะครับ
เหลืออีกเหลี่ยมแปรนะครับใครใจดียืนระยะเซตสุดท้ายนะฮะ
ก็เสิร์ฟ แต้มเดียวนะครับ
ก็คือวันนี้มาหลักๆคือค่าย เอ เค เอ นะครับหรือว่าคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับส่งเต้จุฬาเข้ามา
จุฬาได้
ประชันกับ เค บีพี
เข้าช่องกลางไป
ครับ นะ
นาวิน
นะ
ข้างให้แล้วนะเฉือนเฉือนมานะ
โอ้ยนะครับลูกนี้เสียดายนะครับเต้จุฬาครับ
เสียดายนะเพราะว่าลูกนี้ไม่ค่อยจะได้
โอ้ชื่นชมนะครับ
ปั่นนะครับ
คือจังหวะการทำของนาวินเนี่ย ไม่ได้สวยงามนะครับ ว่า น้ำหนักนี่ก็ใช้ได้ครับผมนะครับยัดตัวอย่างเดียวครับ ลูกเมื่อสักครู่นะฮะ
แต้มหกต่อสี่นะครับ
หน้าสายโอ
นาวิน หน้าซ้ายสูงนะครับออก
้ นะครับ ลูกนี้ถ้าลงนะครับ จะรับได้ยังไงนะฮะลูกนี้ ครับ
เสิร์ฟเป็นฝั่งทางน้องเต้และเต้นะครับเต้จุฬานะครับ
ดูลูกเสิร์ฟเต้นะครับ ออกนะครับ
เสิร์ฟออกเหมือนกันนะครับ
นิดเดียวครับโอ้โห พอๆกันเลยครับ กับลูกเมื่อสักครู่นะครับ เต้เริ่มถอดเสื้อแล้วนะครับ เหลี่ยมนี้คือเต้จุฬานี่ขอชิมในเหลี่ยมนี้นะครับเอาง่ายๆขอเดี่ยวในเหลี่ยมฟรีสไตล์นะครับส่วนในเหลี่ยมแปรนี่ เค บี พี ขอมานะฮะ ก็คือได้คนละ option นะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับท่านไหนที่รับชมทางช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อ Channel ก็อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เฟซและเพจโดนบล็อกชั่วคราวนะฮะเพราะฉะนั้นจะได้ไลฟ์สดผ่านทางช่องของ YouTube นะครับ นะครับแต่ตอนนี้มันไลฟ์สดผ่าน YouTube ไม่ได้นะฮะ กับเฟซเฟซกับเพจก็ไม่ได้นะฮะติดโควิดช่วงนี้เจ้าหน้าที่ไม่ให้ไลฟ์นะครับ
นี้นะครับ
นะครับ
ว่าใครจะได้รับชัยชนะไปก่อนนะครับ ทางเตะนะครับ ท่านนะครับ แพ้เข้าฟรีสไตล์นะครับ เตะ
ง่ายๆครับ เตจุฬา โอ้นาวินครับ
เดี๋ยวจะบามานี่
หนึ่ง หนึ่ง มาคิดไปคิดมา
แต้มหกต่อสี่นะครับ
เรามาคิดไปคิดมาเราเล่นนี่ก็แปลกดีนะ
ยิงหน้าซ้ายสุดมานะน้องเต้ยังเกี่ยวได้ลูกขาดนะเตะสาดยาวไปโอ้ดีเลยนะครับ
โอ้เตะท้ายคอร์ดครับ
เตะจากท้ายคอร์ดนะครับสำหรับน้องเต้
มามาคิดไปคิดมาเล่นคือโรคจิตนะพวกเข้าเล่นนะไหม ตอนต้นๆนะคือคือบ่ต่อหาสี่สามสอง มาเนมาเนมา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 ต่อสามหนึ่งอย่างสิ
หกนะครับสำหรับเต้นะครับแต้มสี่ต่อหก ไปเข้า
นะครับนาวิน
ยังเปิดอยู่นะครับนาวินจะจ่อหัวเน็ตนะครับ
โยกขึ้นมา โอ้ลูกนี้ครับ
ข้ามตัวน้องเต้นะครับ
ทำได้ยังไงครับนาวินครับ
เกี่ยวไม่ทันนะครับ
หกต่อสี่ครับ
แต้มหกต่อสี่อยู่นะครับนาวินยิงหน้าซ้ายสุดมานะครับน้องเต้ยังเอาอยู่ล็อกไปจ่อหัวเน็ตเตะพลิกเน็ตโดนนะครับ
สายอีกแล้วครับ โยกขึ้นมา โอ้โหแข็งแรงครับ เตะ สี่ต่อหกครับ
แต้มสี่ต่อหกนะครับ เตะลูกนี้เข้าหน้าซ้ายสุด
ได้แต้มนะครับห้าต่อหกครับ
ได้แต้มนะครับไล่มาเป็นห้าต่อหกนะครับ นะครับ จังหวะเปลี่ยนเสิร์ฟออกลูกดีนะแป๊บเดียวนะครับ แต้มห้าต่อหกแล้วครับ ไปตัวนาวินยกเข้ามา โอ้นะครับเรียบร้อยนะครับ
สูสีนะครับหกต่อห้า ห้าต่อหกนะครับ รู้ทางกันแล้วนะครับตอนนี้เริ่มจับทางลูก เสิร์ฟกันได้แล้วนะฮะ ฝ่ายเอาหน้าซ้ายครับเอาครับ
น้องเต้ครับหน้าแตกนะครับยิงหน้าซ้ายสุดนะครับสำหรับนาวินเสิร์ฟดีนะครับ
นี่ครับเอาจนได้นะครับเจ็ดต่อห้าครับ
ไปเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ
เปลี่ยนแดนนะครับนี่ครับขึ้นนำเจ็ดต่อห้าเกมสิบสามนะครับเสิร์ฟฟรีสไตล์นะครับ
โอกาสนะครับ สำหรับน้องเต้จุฬานะครับไปอยู่ฝั่งนู้น นำอยู่สองแต้มนะสำหรับฝั่งทาง เค พี ที นะครับนาวินนะครับ ได้เสิร์ฟต่อเนื่องนะครับ
นะครับ มาเจ็ดต่อห้าครับ
ต่อห้าครับ ลูกนี้โอกาสจะวัดหน้าซ้ายนะครับ
โอ้ลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟเบาไปหน่อยครับนาวินครับ
ไม่ข้ามนะครับ
ห่างสองแต้มครับ
แต้มห้าต่อเจ็ดนะครับ
ห้าต่อเจ็ดครับ
เสิร์ฟมาตรงตัวนาวิน
ลากขึ้นมา
ไป เตะที่โด่งนะครับ
โอ้โหแม่นมากครับโดนหัวพอดีเลยครับ <laughs> เอฟ ซี ที่อยู่ขอบสนามนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องคัมภีร์ตะกร้อ Channel ด้วยนะครับทาง YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ
ขั้นแรกนี่
ทักทาย เอฟ ซี ติดตามทางเพจเทพโยคัมภีร์ตะกร้อด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ต้องใช้กำลังเยอะนะครับ ข้ามตีไม่บล็อก
เจ็ดต่อห้าครับ
ห้านะครับ
โอ้ลูกนี้เอาล้นนะครับ
รับลูกแรกไม่ดีลูก
เอาไงครับ
ตัดรองเท้าต้องแปรข้ามก่อนนะครับ
นาวินเป็นแต้มหรือเปล่าครับ
ลูกนี้เตะ
นี่ครับแปดต่อห้าครับ
นะครับ ออกไปเป็นแปดต่อห้า
เจอเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีนะครับช่วงต้นเกมนี้นาวินขึ้นนำก่อนแล้วก็ได้เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าลูกท็อปมาแบบชัวร์เลยครับช่วงต้นเกมนะครับ
นำน้องเต้จุฬาอยู่
นำเต้จุฬาไปก่อนนะฮะสองต่อศูนย์ช่วงต้นเกมนะครับ เอาตัดหน้านี้อีกแล้วครับ
นะครับเต้จุฬา
ยกขึ้นมา
สามร้อยหกสิบองศานะที่ฉายา
โอ้ลูกนี้โห ฉายาเต้จุฬานะครับสามร้อยหกสิบองศาครับ ลากละหมุนติ้วเลยฮะเตะครบรอบนะครับเป็นตัวเตะนะฮะเจ้าเต้ครับ
เต้ได้เสิร์ฟนะครับแต้มครับ
นะครับเปิดสายยกขึ้นมา
หยอกนี้นะครับ
นี่ครับ
รู้สึกว่าฝั่งเกมเสิร์ฟน้องเต้นะครับ จะเสิร์ฟเบาลงเยอะ
นาวินชิวๆนะครับตอนนี้
ของข้ามมา
ขึ้นนำไปสามแต้มแล้วนะครับ
นาวินก็รับง่าย ฝั่งทาง เค บี ที ได้เสิร์ฟนะครับ
แปดต่อห้าครับ
นาวินปั่นไปขวาเสิร์ฟนะเต้ยังรับอยู่หมุนอีกแล้วนะครับ
โอ้ลูกนี้ฝานนิดๆนะฮะ ไม่ข้ามนะครับเต้จุฬานะครับเป็นเก้าต่อห้าครับ
ไม่ ก่อนนะครับ ฝั่งทาง เค บี ที นี้ก็
เหลี่ยมนี้ถือว่าเป็นรองลูกเสิร์ฟนะครับนาวินนี้
ท้ายเกม
เอาลูกเสิร์ฟไม่แรงนะครับแต่ว่าชัวร์ครับข้ามทุกเม็ดนะครับ
ดีกว่านะครับ
เต้จุฬาหลักๆต้นเกมนี้ก็จะพลาดเยอะนะครับ แต่ว่าชื่นชมที่กำลังตัวทำนี้อย่างนี้ครับหน้าสายอีกแล้วครับนี่ครับไปพูดยังไม่จบเลยครับ
นะครับเสิร์ฟ
ท็อปสปินนะครับโอ้โห
ห้าทิ้งหนักไปหนึ่งช่วงตัวแล้วนะครับ
ครับสิบต่อห้าครับ
ต่อห้านะ
สิบต่อห้า
นาวินปั่น
ของนี้หยอดต่อหน้าเลยนะครับนี่ครับ ลากขึ้นมา นี่ครับ
หน้า
โอ้บิดหน้าซ้ายครับ แข็งแรงจริงๆครับเจ้าเต้นะครับ ผมชื่นชมนะครับค่ายเล่าวิถีนี้ สภาพร่างกายนี้เจ้าเต้นี้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ รักษาร่างกายดีๆมากครับ โอ้ถ้าข้ามมานะครับนาวินนะฮะไม่ได้รับนะครับ
เกมเสิร์ฟนะครับท้ายเกมครับฝั่งทางนาวินนะครับ ทำดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลย จะไม่ข้ามนะครับแล้วก็
ใครนะ
ถ้าข้ามก็มาง่าย
ค่อยลินทั้งใดแน่จ้ะวะ
มานะครับ
ค่อยค่อยคือกาต่อสามหนึ่งค่อยออกโต้ตัวน่ะ โอ้ย ค่อยลินเป็นพันผมก็เสียมันหน่อยหรอก
สิบต่อห้านะครับนาวินเข้าหน้าซ้ายสุดอีกแล้วนะครับ
โอ้สายครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ
เข้าไปอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสิบเอ็ดต่อห้านะครับ
นี่ว่าหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
สายสุดเลยนะครับ
ตอน ตอนแรกอะนะคือบทเนาะ มันนี่มาลินออก
เกม
สามสองอยู่มาเข้ามาต่อสามหนึ่งมาออกตัวมัน
นาวินเสิร์ฟไปไม่ข้าม
มันบอกกี่บาทได้สองร้อยอ่ะ
ห้าต่อเจ็ดนะครับ
ห้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
เวลาเสิร์ฟมาครับ
เหลี่ยมต่อไปนี้ผมแจ้งเลยนะครับนาวินนี้เหนื่อยแน่นอนนะครับรอชมกันนะครับท่านผู้ชมนะฮะ เอฟ ซี เต้จุฬานะครับ เสิร์ฟแปรข้ามฟรีนี่อยู่ที่กำลังแล้วนะครับตอนนี้ลูกเสิร์ฟ นาวินอาจจะเป็นต่อนะครับ แต่ว่าระยะการยื้อของนาวินนี่จะสู้เต้ได้ไหมนะครับก็ต้องรอชมนะครับ สิบเอ็ดต่อห้าครับ
ซ้ายขวาสุดแต้มนะครับ ต่อห้านะครับ
โอ
หน้าซ้ายสุดอีกแล้วนะ
้หลอกนะครับสิบสองต่อห้าครับ
ขึ้นแท่นมาเรียบร้อยนะครับเป็นสิบสองต่อห้าแต้มนะครับ
เหลือแต้มเดียวนะครับ
ค่อนข้าง ลอยในท้ายเกมนะครับ เช็คพอยต์ครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับฝั่งทาง เค บี พี นะครับ
สิบสองต่อห้าครับ
ต่อห้านะครับ อาวินปั่นไป้แต่ว่า
โอ ยจะฝานนะครับเจ้านาวินนะฮะ
หลอกมาฝั่งหน้าขวาสุดบ้างนะครับ
ขอบคุณนะครับทุก user นะครับที่ติดตามทางช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อ Channel นะครับอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ
แทงยาวมานาวินก็แตกเหมือนกันนะครับหน้าซ้ายนะครับ
นะครับจะได้แจ้งทุกแมตช์นะครับที่มีการแข่งขันนะครับ ในเวลาที่เราไลฟ์สดนะครับจะแจ้งเตือนนะครับ
ไล่มาข้างหลังนะครับ ครึ่งทางนะครับ หกต่อ
ช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยนะฮะบางสนาม
ความหวังลึกๆนะครับ
หลายๆสนามนะครับไม่สามารถไลฟ์สดได้นะฮะเพราะฉะนั้นอาจเป็นบันทึกวิดีโอนะครับบันทึกวิดีโอแล้วก็ไปลงให้นะฮะ
ยังไม่ยอมแพ้นะครับ ขึ้นได้นะครับหกต่อสองเตะจุฬาเข้าหน้าซ้ายสุดนาวินยกเข้าไปจ่อหัวเน็ตนะครับ
นะครับ นาวิน
หายนะครับ
โอ้โหมาแล้วนะครับแข็งแรงครับ สิบสองต่อห้านะครับ สิบสองต่อหกตัวทีครับ นาวินขึ้นแท่นแล้วนะครับเหลือแต้มเดียวนะครับ เตจุฬาก็เหลืออีกนะครับหนึ่ง option นะครับ
เกมนะครับเซตพอยต์ครั้งที่สองนะครับสิบสองต่อหก
ดูลูกเสิร์ฟ
เสิร์ฟตัดจบนะครับ
โอ้ลูกนี้ฮะ
เต้ยังตักหลังขวาสุดได้
ทันนะครับกลางคอร์ด
ลูกห่างนะครับแต่เตะสัต้ว์ลูกยาวมาอีกนะครับ
โอ นะครับนี่ครับ
ลูกท้ายคอร์ด
ลูกเตะนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับไกลแค่ไหนก็มาได้ครับ เต้ถนัดแนวนั้นอยู่แล้วนะครับ
เตะสัตว์ยาวดีนะครับน้ำหนักมันแรง
กำลังนี่แข็งแรงนะครับ
นะครับ
หกต่อสิบสองครับ
สองนะครับ เตะ
เสิร์ฟดูครับเจ้าเต้นะครับเสิร์ฟไม่ได้เลยครับ
ไปหนึ่งนิ้ว
ไม่ถนัดในเหลี่ยมฟรีสไตล์หรือเปล่านะฮะ นะครับอันนี้เหลี่ยมนี้เป็นค่าย เค พี พี จีบมานะฮะ
สามและสิบสอง
เต้จีบเหลี่ยมแปรนะครับก็เลยได้คนละ option นะครับ
ทำอีกแล้วนะสำหรับนาวินนะครับ
มาลุ้น option ที่สองนะครับว่า เอฟ ซี เต้จุฬานะครับอย่าลืมติดตามนะฮะ
นะสะเสริมข้ามไปก็เกินไปนะครับ แต้มหกต่อสิบสองเตะจุฬาตีบ้างนะครับหก
นะครับเจ็ดต่อสิบสองครับประมาทไม่ได้นะฮะนะครับ
แต้มนะครับ ยิงหน้าซ้ายสุด
อาจจะมาเรื่อยๆนะครับ แพ้แน่ๆนะครับภาษาแต่ก็เขาเรียกว่าแพ้แน่ๆแต่ช้าหน่อยฮะ
หน้าซ้ายอีกแล้วนะแต่ว่าออกนะครับ
ออกนะครับลูกนี้ครับ
แรงเกินไปนะครับ เดียวเกมนะครับ
มาดูจังหวะฝานนะครับ
ลูกนี้ปั่นไปฝั่งหน้าขวาน้องเต้ยังเอาอยู่นะครับ
โอ้ลูกนี้ครับ กลางคอร์ด โอเกม
สองนะครับเป็นฝั่งทาง
นะครับ
เค บี พี นะครับนาวิน
ชนะไปนะฮะขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับให้กำลังใจผู้แพ้แล้วก็
ได้
ยินดีกับผู้ชนะด้วยนะครับผมเทพโยนะครับขอฝากช่อง YouTube คัมภีร์ตะกร้อด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แค่นี้ไปก่อน